โดยถ้าหากจะกล่าวถึงหนี้สาธารณะแน่นอนจะเกิดขึ้นทุกประเทศทั่วโลก เพียงแต่เกิดขึ้นน้อยหรือหลายก็เท่านั้น หนี้สาธารณะเป็นสิ่งที่ทุกคนให้ความสนใจในระยะที่ผ่านมา เนื่องจากเกิดวิกฤตต่างๆ เช่น covid เศรษฐกิจภายในประเทศ หรือเศรษฐกิจโลก โดยการกู้ยืมของรัฐบาลเพื่อมาหมุนใช้พัฒนาสร้างสาประเทศชาติ สำหรับประเทศลาวเฮาแล้วหากเกิดมีการกู้ยืมหลาย จะเฮ็ดให้มีหนี้สาธารณะของลาวสูงเกินเพดานและนำไปสู่เศรษฐกิจตกต่ำอย่างน่ากังวล แต่บางประเทศก็มีหนี้สาธารณะสูงเกิน สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี ภายในประเทศ แต่ก็ยังอยู่ได้เนื่องจากปัจจัยหลายๆอย่าง แล้วประเทศลาวเฮามีหนี้สาธารณะอยู่ที่อันดับเท่าใดของโลก และย้อนเหตุผลใด แล้วประเทศใดมีหนี้หลายที่สุดในโลก และสอง Talk to Share จะมานำเสนอ สิบ อันดับประเทศที่มีหนี้หลายที่สุดในโลก และก่อนจะเบิ่งวิดีโอก็อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินได้เฮ็ดคลิปดีๆออกมา ซั้นเราไปเบิ่งนำกันเลย ซึ่งคำว่าหนี้สาธารณะหมายถึงหนี้สาธารณะที่เกิดจากรัฐมีรายได้บ่เพียงพอต่อรายจ่ายต่างๆ โดยผู้ก่อหนี้ขึ้นแม่นหน่วยงานภาคสาธารณะประกอบด้วยรัฐบาล รัฐวิสาหกิจ และสถาบันบ่หวังผลกำไรของรัฐ โดยจะเว้าง่ายๆก็คือหนี้สาธารณะเป็นหนี้ของประเทศที่เกิดจากการยืมเงินเมื่อมีเงินบ่พอสำหรับรายจ่าย และจะแบ่งหนี้สาธารณะออกเป็นสองส่วนตามแหล่งที่มาของเงินกู้ได้แก่ หนึ่ง แม่นหนี้ภายในประเทศ หนี้ภายในประเทศแม่นหนี้ที่มาจากภาคเอกชน ภาคธนาคาร สถาบันการเงิน และประชาชน สอง หนี้ต่างประเทศ หนี้ต่างประเทศเกิดมาจากการกู้ยืมของธนาคารโลก และกองทุนระหว่างประเทศ หรือว่า ไอ เอ็ม เอฟ แน่นอนอยู่แล้วว่าการกู้ยืมเงินจากต่างประเทศนั้นส่งผลต่อการเปลี่ยนแปลงให้กับประเทศ มีเงินหมุนเวียนหลายขึ้น มีอำนาจการซื้อขายหลายขึ้น และจะส่งผลระยะยาว เช่น เงินอ่อนค่าเป็นต้น แต่การกู้ยืมเงินภายในประเทศบ่ได้เฮ็ดให้ค่าเงินเปลี่ยนแปลงเพียงแต่ยกย้ายจากภาคเอกชนมาภาคสาธารณะ และเมื่อมีการชำระเงินแล้วก็จะย้ายจากภาคสาธารณะกลับไปสู่ภาคเอกชนคืนอีก ประชาชนทุกคนก็มีส่วนได้และมีส่วนเสียจากหนี้สาธารณะ ส่วนประเทศที่มีหนี้หลายเกินตัวจากการรายงานของสถาบันการเงินหรือว่า ไอ ไอ เอฟ ได้เผยว่าหนี้สินทั่วโลกในไตรมาสทำอิฐของปี สองพันยี่สิบเอ็ด ลดลงเป็นครั้งทำอิฐใน สิบ ไตรมาส แต่ก็ยังมีหนี้สาธารณะเพิ่มขึ้นสูงถึง สิบสองเปอร์เซ็นต์ เนื่องจากการระบาดของ covid สิบเก้า ในท้ายปี สองพันสิบเก้า ซึ่งในเว็บไซต์ Population Review ได้จัดอันดับประเทศที่มีหนี้หลายที่สุดในโลก โดยประกอบมีอันดับที่ สิบ โปรตุเกส หรือว่าสาธารณรัฐโปรตุเกส มีประชากรประมาณ สิบ ล้านกว่าคน และมีอัตราหนี้สิน หนึ่งร้อยสิบเก้าจุดหกสี่ ของ จี ดี พี โดยโปรตุเกสได้เผชิญกับวิกฤตการเงินมายาวนานตั้งแต่ปี สองพันสิบเอ็ด และเศรษฐกิจได้กลับมาแข็งแกร่งในปี สองพั พันสิบเก้า สามารถประกาศงบประมาณเกินดุลในรอบ สี่สิบห้า ปี แนวใดก็ตาม โปรตุเกสยังคงมีหนี้สาธารณะสูง เนื่องจากเป็นประเทศที่พึ่งพาอุตสาหกรรมการท่องเที่ยว โดยได้รับผลกระทบหนักจาก covid สิบเก้า ทั้งนี้โปรตุเกสเผยว่าจะขอความช่วยเหลือทางด้านการเงินจากสหภาพยุโรปหรือว่า อี ยู และกองทุนระหว่างประเทศ เนื่องจากโปรตุเกสบ่สามารถแบกรับหนี้สินอันสูงที่เป็นครั้งประวัติศาสตร์นี้ได้ อันดับที่เก้า โมซัมบิก หรือว่าสาธารณรัฐโมซัมบิก ซึ่งเป็นประเทศที่ตั้งอยู่ตะวันออกเฉียงใต้ของทวีปแอฟริกา และเป็นประเทศที่ใช้ภาษาโปรตุเกสเช่นกัน โมซัมบิกมีประชากรประมาณ สามสิบสอง ล้านกว่าคน และมีอัตราหนี้สิน หนึ่งร้อยยี่สิบสี่จุดหกสี่เปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี สำหรับเศรษฐกิจของโมซัมบิกแม่นอยู่ในภาวะถดถอยหลังที่สุดในปี สองพันสิบหก โดยอัตราการเติบโตของ จี ดี พี อยู่ที่ หนึ่งร้อยทับสามจุดสามเปอร์เซ็นต์ และรัฐบาลประเทศนี้ประสบความล้มเหลวจากการชดเชยเงินประกันความเสียหาย เกิดจากการชำระหนี้เงินกู้ของบริษัทแห่งหนึ่งที่รัฐบาลเป็นผู้ควบคุมกิจการ อันดับที่แปด คาบูเวอร์ดี หรือว่าสาธารณรัฐคาบูเวอร์ดี โดยเป็นเพียงเกาะที่ตั้งอยู่ข้างลุ่มของภูเขาไฟประมาณ สิบ เกาะ และมหาสมุทรแอตแลนติกตอนกลางห่างจากชายทางทวีปแอฟริกาไปทางทิศตะวันตกประมาณ ห้าร้อยเจ็ดสิบ กิโลเมตร แถมเป็นประเทศที่ใช้ภาษาโปรตุเกส มีประชากรประมาณ ห้าแสนหกหมื่น กว่าคน และมีอัตราหนี้สิน หนึ่งร้อยยี่สิบห้าจุดสองเก้าเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี โดย จี ดี พี ต่อหัวอยู่ที่ สามจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ประเทศคาบูเวอร์ดีได้ถูกองค์การสหประชาชาติประกาศให้หลุดพ้นจากประเทศด้อยพัฒนาที่สุดในปี สองพันเจ็ด คาบูเวอร์ดีได้อาศัยเศรษฐกิจจากยุโรป พอยุโรปได้รับผลกระทบประเทศคาบูเวอร์ดีก็ถูกนำเช่นกัน อันดับที่เจ็ด อิลิกเทน หรือเอิ้นอีกชื่อหนึ่งว่ารัฐอิลิกเทน ซึ่งตั้งอยู่ตอนเหนือของแอฟริกาตะเวนออก มีประชากรประมาณ สามล้านหกแสน กว่าคน มีอัตราหนี้สิน หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดจุดสามสี่เปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี สำหรับอิลิกเทนเป็นประเทศหนึ่งที่ทุกข์ยากในทวีปแอฟริกา อัตราการเติบโตต่ำ โดยรายได้ที่สำคัญมาจากเมืองท่า ตลอดจนถึงอุตสาหกรรมการคมนาคมและขนส่งอุตสาหกรรมอื่นๆ ที่เกี่ยวข้องแถมยังได้รับผลกระทบจากสงครามประเทศเอธิโอเปียเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด หา สองพัน อันดับที่หก อิตาลี หรือว่าสาธารณรัฐอิตาลี มีประชากรประมาณ หกสิบ ล้านกว่าคน และมีอัตราหนี้สินอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบสามจุดสี่สองเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี ประเทศอิตาลีเป็นประเทศที่มีรายได้สูงต่อหัวคนเป็นอันดับที่แปดของโลก จึงเฮ็ดให้อิตาลีบ่ได้รับความเสียหายหลายปานใด อันดับที่ห้า เลบานอน หรือว่าสาธารณรัฐเลบานอน ซึ่งเป็นประเทศอาหรับในตะวันออกกลาง มีประชากรประมาณ หกล้านเจ็ดแสนกว่าคน และมีอัตราหนี้สินอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด จุด แปดเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี โดยเลบานอนได้สะสมหนี้ส่วนหลายจากสงครามกลางเมืองเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า หาปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ หลังจากนั้นประเทศเขาก็อยู่ในวงหนี้มาตลอด อันดับที่สี่ กรีซ หรือว่าสาธารณรัฐแอนเลนิก โดยเป็นประเทศที่ตั้งอยู่ตะเวนออกเฉียงใต้ของยุโรป ต้องยอมรับเลยว่ากรีซเป็นประเทศที่มีอารยธรรมอันยิ่งใหญ่ และมีประวัติศาสตร์อย่างยาวนาน กรีซมีประชากรประมาณ สิบ ล้านกว่าคน และมีอัตราหนี้สินอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่จุดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี กรีซได้เผชิญกับวิกฤตตั้งแต่ปี สองพันเก้า โดยการขาดดุลการค้าสูง กรีซได้ถูกจัดเป็นประเทศที่พัฒนาแล้วในปี สองพันสิบห้า อันดับที่สาม ซูดาน หรือว่าสาธารณรัฐซูดาน ซึ่งเป็นประเทศที่ตั้งอยู่ตะเวนออกของแอฟริกา มีประชากรประมาณ สี่สิบสองจุดแปด ล้านกว่าคน และมีอัตราหนี้สินอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดจุดแปดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี ซูดานเป็นประเทศที่ทุกข์ยาก โดยมี จี ดี พี ต่อหัวคนประมาณ เจ็ดแสน กว่ากีบต่อเดือน แต่ก็ยังเผชิญกับบรรดาปากท้องของประชาชนและเศรษฐกิจของซูดาน สาเหตุหลักดังกล่าวแม่นการขาดดุลการค้า รวมทั้งภาวะเงินเฟ้อที่สูงขึ้น อันดับที่สอง ประเทศเวเนซุเอลา หรือว่าสาธารณรัฐบเวเนซุเอลา ซึ่งเป็นประเทศชายฝั่งทางตอนเหนือของทวีปอเมริกาใต้ และเป็นประเทศที่มีน้ำมันสำรองหลายที่สุดในโลก มีประชากรประมาณ สิบแปด ล้านกว่าคน มีอัตราหนี้สินอยู่ที่ สองร้อยสิบสี่จุดสี่ห้าเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี หนี้ของเวเนซุเอลาเพิ่มขึ้นสูงในปี สองพันสิบแปด เนื่องจากประสบวิกฤตอย่างหนัก และอันดับสุดท้าย อันดับที่หนึ่งนั่นก็คือ เจแปน หรือว่าญี่ปุ่น หลายคนก็คงจะบ่อยากเชื่อว่ามหาอำนาจอย่างญี่ปุ่นจะเป็นหนี้หลายเป็นอันดับที่หนึ่งของโลก ญี่ปุ่นมีประชากร หนึ่งร้อยสิบหก ล้านกว่าคน มีอัตราหนี้สินอยู่ที่ สองร้อยสามสิบสี่จุดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี แม้ว่าญี่ปุ่นจะมีโครงสร้างเศรษฐกิจเป็นอันดับที่สามของโลกที่ห้องจากอเมริกาและจีน แต่ด้วยวิกฤตการเงินและภัยพิบัติภายในประเทศหลายประการรวมไปถึงแผ่นดินไหวและคลื่นสึนามิครั้งใหญ่ในปี สองพันสิบเอ็ด ซึ่งสร้างความเสียหายรวมมูลค่า สามแสนสองหมื่นห้าพัน ล้านดอลลาร์ ส่งผลให้ตอนนี้ญี่ปุ่นมีหนี้สินอยู่ที่ เก้าพันแปดสิบเจ็ด ล้านดอลลาร์ ถึงแนวใดก็ตาม แต่ญี่ปุ่นยังสามารถรับมือได้ แล้วประเทศเฮาเดอยู่ในอันดับที่เท่าใด โดยรวมแล้วประเทศลาวเฮามีหนี้สินอยู่ในอันดับที่ ห้าสิบเจ็ด ของโลก และประเทศลาวมีประชากร เจ็ดล้านสี่แสนกว่าคน และมีอัตราหนี้สินอยู่ที่ หกสิบสี่จุดสิบสามเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี และนี่ก็คือ สิบ อันดับประเทศที่มีหนี้สินหลายที่สุดในโลก หากท่านเบิ่งคลิปนี้จบแล้วมีความคิดเห็นใดก็สามารถคอมเมนต์ได้ในใต้คลิปนี้ หรือว่าท่านใดอยากให้เราเฮ็ดคลิปใดก็สามารถคอมเมนต์มาได้ ถ้าคอนเทนต์นั้นถูกใจเราจะเอามาเฮ็ดคลิปใน อี พี ต่อไป ท่านใดที่เบิ่งคลิปนี้อยู่ หากท่านคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์หรือมีสาระ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เราได้เฮ็ดคลิปออกมาเรื่อยๆ ขอขอบใจสำหรับการติดตาม